เอาละครับ
ฮะ
เอาละครับ
<laughs> หลวมตัวแล้วอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่อะไรเนาะ
เออ อรทัยค่ะ
อรทัยอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่ต้นหวายค่ะ
อยู่ต้นหวาย เริ่มธุรกิจปลูกตอขายนานยัง
เออประมาณปีค่ะปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ค่ะ
รู้สึกว่ามันดีไหม
ดีค่ะ
สักเริ่มต้นละปุ๊บเราไปซื้อต่อสไตล์แบบไหนไปในการสั่งเขาเรียกกันสั่งต่อ เริ่มต้นธุรกิจเราต่อสักขนาดไหนซื้อหลายไปอะไรลงทุนแรก
อ๋อลงทุนแรกๆก็หมดไปเป็นหมื่นเหมือนกันค่ะ
ๆเนาะเอาแค่เฉพาะต่อมาใช่ไหม
เป็นหมื่น ค่ะ
แล้วก็ลงทำ
เฉพาะต่อ
แปลงง่ายๆเนาะไม่ต้องมีอะไร
ใช่ใช่ ไม่ต้องไม่ต้อง
ลงสแลนไม่ต้อง
แดดร้อนฝนร้อยเลยจ้ะ
<laughs> แดดลอยฝนลอย
แดดร้อนฝนร้อยเลย
แล้วก็ซื้อต่อแบบนี้มาก็มาลงเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อต่อใหม่ๆจำเป็นต้องเอาหนามออกไหม ออกก็ได้
เอาหนามออกเพราะว่า เอาหนามออกก็ดี ถ้าไม่เอาออกมันก็ขนส่งมันก็ขูดกันแผลมันก็ไม่สวย
ไม่ถ้าเรามาสั่งไอเรามาทำ
ถ้าทำแม่พันธุ์
พ่อพันธุ์
ไม่ต้องออกก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องก็ได้ออกก็ได้เนาะมันก็ไม่มีผลเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่มันก็ปักไงเวลาเราจะปลูกเวลาเราจะอะไร
ตอนนี้ กว่ามันจะต่อยอดเนี่ยมันนานไปเลยจะถามว่าไงพอลงมาปุ๊บ
ใช้เวลาประมาณ3-4 เดือนก็เห็น
ในนี่พอลงปุ๊บโอกาสที่มันจะแตะแบบนี้นานไหม3 เดือน4 เดือน
ประมาณ4 เดือนค่ะ3 เดือน4 เดือน
การนั้นนี่ถือว่าขายได้ยัง
ได้แล้วค่ะถ้ามันแก่อันนี้ยังไม่แก่
เขาว่าแก่ไม่แก่คือต้องจับมันแข็งใช่ไหม
จับแล้วต้องแข็งเนี่ย
อ๋ออันนี้ยังไม่แข็งนะครับ
อันนี้มันยังไม่แข็ง
อ๋อ
หรือว่ามันคลายน้ำหนูก็ไม่แน่ใจเพราะมันต้องดูตอนเช้าอีกทีนึง
ดูตอนเช้าเป็นรัก
เนี่ยถ้าเนี่ยแก่เลยแหละเนี่ยถ้าท่อนสองเนี่ยแก่
ดูตอนสอง แล้วนี่เดี๋ยวนี้บ้านเองสักขนาดนี้ต่อจากบาทครับ
ตอนนี้ประมาณ
ณวันนี้วันที่20เอ๊ะอะไร
หนูว่า
30 สิงหาคม 64ครับ
ไซส์นี่ตอนนี้ราคาตอนไม่ค่อยดีประมาณ25 บาท
25 บาท ก็ถือว่าโอเค
25 บาทถ้าท่อนเล็กๆเลยก็
เดี๋ยวนี้ตลาดต่อความต้องการยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้ก็เป็นโควิดเนาะอย่างว่าแหละ ตามเศรษฐกิจ
มันอาจจะลดลงบ้าง
ลดลง
ตอนนี้มีอยู่เจ้าแปลงครับ
หนูมีอยู่แค่ไม่กี่แปลง <laughs> อันนี้
1 2 3 4 5ก็เราตัดแล้วขยายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตอลูกผสม
ลูกผสมหมายความว่ายังไง
ตอลูกผสมมันจะมีตออยู่3-4 อย่างเนาะมีตอลูกผสมมีตอสามเหลี่ยม
อ๋อ
เนี่ยตอลูกผสมหนูเอามากราฟมันจะโตเร็ว กำลังจะออกดอก
ต่อลูกผสม
ค่ะ
ก็เขาว่าลูกผสมคืออะไรนะ
ตอลูกผสมมันจะคนละอันเนี้ยมันจะทำให้ไม้โตช้าแต่ฟอร์มสวย
อ๋อ
อันนี้ตอลูกผสมหนูเอามากราฟนั่นนี่กราฟก็ตอเต้าเพราะว่าตอเต้า มันไม่มีราคาเนาะ
ต่อเต้าเป็นฐาน
ค่ะตอเต้าเป็นฐานแล้วหนูก็เลยเอาลูกผสมมาใส่กราฟ
อ๋อแล้วมันจะวิ่งขึ้นพูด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 อะไรประมาณนั้น
ค่ะเนี่ยมันจะโตเร็วกว่าที่เรามาปลูกลง
แล้วไอ้ทั้งนี้แล้วครับเนี่ย
ลูกผสมเหมือนกันค่ะ
หมายถึงเราเอาไอ้นี่ต่อเต้า
อันนั้นเลยหนูตัดไปแล้วรอบนึงแล้วมันแตกใหม่
อันนี้ก็สามเหลี่ยมธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่สามเหลี่ยมตอลูกผสม
นี่
ค่ะ
อ๋อ เขานิยมไปกราฟไหม
กราฟค่ะ
นิยมเหมือนกันก็เหมือนสามเหลี่ยมธรรมดาทั่วไป
กราฟ แต่ตัวนี่ตอนนั้นราคามันจะสูงหน่อยอันนั้นจะคามารูแต่หนูมีแค่
อืม ฮะ
ตอนนั้นหนูซื้อมา400หรือ500นี่แหละท่อนเดียว
ใช่ที่อยู่ในป่าทั่วๆไปไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตะบองอันนั้นมันเป็นคอนโดนางฟ้าเนาะอันนั้นมันมีหนาม
อ๋อใช่ อ๋ออันนี้ไม่มีใช่ไหม
อันนั้นมีแต่หนามมันสั้น
อันนี้เขานิยมต่อไอ้นี่เหมือนกันไหม
มันไม่หักค่ะหนูไม่ได้ดาม
อืม
มันเลื้อยมันเลื้อย มันเลื้อย
อันนี้เราเริ่มต้นทำอะไรครับ
อันนั้นหนูกราฟหนูกราฟหนูกราฟนี่เอาลูกผสมไปกราฟค่ะ
อ่ะอันนี้คือตอนลูกผสม
เอาลูกผสมไปกราฟหนูจะกราฟให้มันขึ้นมาแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูมันแตกถ้ามันติดมันก็แตกต่อ
อ๋อ อ่ะอันนี้คือลูกผสม
ค่ะ
คืออันไอ้นี่คลอเคเลเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเขาเรียกอะไรผมดู
หนูจะลองดู
เรามาใส่ในตอสามเหลี่ยมให้
แต่เนี่ยหนูซื้อไม้เมล็ดมาแค่ต้นละ5 บาทเอง
อ๋อ
แต่หนูคือมันไม่ใหญ่ไงมันต้องตัดอีกช่วงแล้วก็ลงใหม่ตัดอีกช่วงแล้วก็ลงใหม่ให้มันได้ไซส์
เขานิยมเขานิยมนั่นเอง
ได้ค่ะ
เขานิยมทำเป็นต่อหรือทำเป็นไอเป็นยอดยังไงผมไม่เข้าใจ
เอาไปเป็นตอเหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่มันเล็กนะ มันจะทนไหม
อันนี้ลูกไม้เมล็ดเนี่ยเห็นไหมอาจารย์มันออกดอก ออกดอกผสมเกสร
อ๋อ
แล้วมันเป็นเมล็ดเป็นเมล็ดปุ๊บพอเอามาโปรยโปรยเสร็จมันก็ขึ้นมาเป็นเบี้ย
อ๋อ
แต่เนี่ยที่เราใหญ่เพราะว่าเราตัดกราฟตัดชำ มันเลยใหญ่เร็ว
อืม อ๋อเดี๋ยวมันก็ใหญ่มันเถอะมันเถอะ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจอืม อ๋อมันอันนี้เริ่มใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อันเดียวกันเนาะใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมรู้ครับการจำหน่ายต่อถ้าคนสนใจติดต่อต่อแล้วอยู่บ้านไหนครับตอนนี้
<laughs> อยู่ดอนหวาย
อยู่ดอนหวายเนาะตอนนี้ก็แขกเรือสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวเนาะโอ้ยคนบ้านไกล
ค่ะ
<laughs> ติดต่อคุณอรไทย
ค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
090-242-3216ค่ะ
ครับมาติดต่อมาซื้อมาหาอยู่แค่บ้านดอนหวาย
ค่ะ
แถวอยู่บ้านสีชมพูแถวดอนหวายพาณิชย์หลังเต็นท์รถกับเขามาครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs>